อำเภออะไรนะฮะ
อ่า
ชื่อเหมือนจังหวัดหนึ่งแต่ไม่ได้อยู่จังหวัดนี้แต่อยู่อีกจังหวัดหนึ่งเออเนี่ยเนี่ย
อำเภอศรีเชียงใหม่
โอ้โหรู้ได้ไงเนี่ย
ฮะ
เมื่อกี้เพิ่งจะพูดไป
ครับ
โอเค
อำเภอศรีเชียงใหม่แต่ไม่ได้อยู่เชียงใหม่
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่าถูกต้อง
อยู่จังหวัดหนองคาย
ถูกต้องครับเออ
เออครับครับแค่นี้แหละ
มันเป็นที่มาแบบนี้เองเนี่ยนะ
ครับ
อ้าวไปดูที่หนองคายหน่อยนะครับศรีเชียงใหม่ ในงานเทศมหาชาตินะครับก็จะมีเวทีรำวงนะครับเพราะว่าวันวันเขาเรียกว่าบุญเดือนสามเนี่ยจะมีการเทศมหาชาติแต่ในงานเทศเนี่ยปรากฏว่ามีคนกินเหล้าเมาฮะ ไปตีกันฮะบนเวทีรำวงเลยนัวกันโอ้โหนี่นะฮะเอาดูนะครับภาพนี้
ผู้ใดมีปัญหาจัดการเลยครับ มันมีปัญหานะ หยุดแม่หยุดแม่หยุด
อ้าวดูเอาเองเถอะท่านสาธุชนที่เคารพนี่นะฮะในงานบุญเทศมหาชาตินะเขาจัดขึ้นในวัดอรัญญารุกขารามหมู่ที่เจ็ดตำบลหนองปลาปากอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะแทนที่จะรำวงกันอย่างสนุกสนานแต่มีคนเมาฮะแล้วก็ไปทะเลาะวิวาทกันบนเวทีรำวงเลยนะฮะลากจากข้างบนเวทีเรามาตีกันต่อข้างล่างหน้าเวทีตำรวจแล้วก็อาสาก็พยายามเข้าไปห้ามแต่ก็ยังไม่หยุดนะเพราะว่าเมาต่างฝ่ายก็ต่างไล่กระทืบกันชุลมุนเลยกระทั่งมีคนสลบไปคนหนึ่งกว่าตำรวจจะมาควบคุมเหตุการณ์เนี่ยโอ้โหก็ก็ใช้เวลาเหมือนกันนี่นัวกันแบบนี้ดีนะที่ไม่มีอาวุธเนี่ยรุนแรงมีแต่หมัดเนี่ยใส่กันแบบนี้นะครับเหตุการณ์มาเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาช่วงเวลาเที่ยงคืนหลังเกิดเหตุวันรุ่งขึ้นเนี่ยตำรวจไปนะฮะพันตำรวจเอกมนัสภูลอินผู้กำกับโรงพักศรีเชียงใหม่นะชุดสืบสวนก็ไปลงพื้นที่มีนายสะไกรประเสริฐศรีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดก็นำตำรวจเนี่ยไปตรวจในบริเวณจุดที่เกิดเหตุในวัดนั่นแหละ แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์มาเกิดขึ้นช่วงใกล้งานจะเลิกแล้วในงานมีการจ้างคณะรำวงเนี่ยมาแสดงมารำวงกันโดยในคลิปเป็นคนเมาที่ชกต่อยกันชุลมุนเลยนี่ผู้ใหญ่บอกแบบนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่ว่ายังไม่มีการไปแจ้งความหนึ่งในผู้บาดเจ็บเป็นครูครับที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่เนี่ยที่ผ่านมาเวลาจัดงานบุญในหมู่บ้านก็มีการกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ไม่เคยเหตุเกิดเหตุรุนแรงแบบนี้นะครับครั้งนี้มีภาพที่เกิดขึ้นมีการถ่ายคลิปไว้ตอนที่คนทะเลาะกันและก็คนที่อยู่ในคลิปตอนนี้หลังเกิดเหตุอ้าวก็มาคุยกันนะครับและก็บอกว่าเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันและก็ตกลงกันได้แล้วอ้าวผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้เอาลองฟังหน่อย
แบบว่าเข้าใจคิดกันแล้วก็เลยเป็นพุ่มเป็นพวงไปนะครับ เป็นเขา
เป็นชุลมุนเนาะ
ชุลมุนเป็นห้ามกันผู้ห้ามกันแน่ ผู้ก็คิดว่าสิตีกันไปสั้นนะครับก็สิล้ามกันไปหากันไปสั้นแหละครับ ครับก็เหตุการณ์ก็
อ่า ครับ
เรียบร้อยแล้วแล้วก็บ่มีหยังเกิดขึ้นนะครับ ก็ต่างคนต่างแยกย้ายก็ ตำรวจก็ระงับด้วยเหตุดีอยู่ครับก็ บ่มีหยังนะครับ
คือมีการได้ไปแจ้งความแจ้งหยังบ่ครับ
การแจ้งความ ยังครับ ผู้เสียหายยังไม่ได้ไปแจ้งความนะครับ
ยังเนาะ
ก็คิดว่าน่าจะ อาจจะบาดเจ็บบ่ปานใดนะครับ ก็นิดหน่อยครับ
อ๋อก็
ก็บ่ได้มีแผลหยังนะครับ
พอส่างเมาแล้วก็
สร้างเมานะครับ
ขอโทษกันจั่งซี้บ่ครับ
ครับครับ
นี่ผู้ใหญ่บ้านนะครับเนี่ยคุณสะไกรประเสริฐศรีเนี่ยใส่สูทพูดเลยบอกว่าทุกอย่างเคลียร์กันแล้วคนที่ตีกันเนี่ยเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละเคลียร์กันเรียบร้อยไม่มีการไปแจ้งความขณะที่ตำรวจนะครับร้อยตำรวจเอกธนพัฒน์บุญรอดรองสารวัตรฝ่ายปราบปรามโรงพักศรีเชียงใหม่ก็บอกว่าขณะเกิดเหตุมีตำรวจไปดูแลในงานนี้แปดนายได้กำลังกระจายกำลังกันดูแลความปลอดภัยในงานและก็สามารถจับกุมผู้ครอบครองยาบ้าได้หนึ่งรายและก็จับกุมวัยรุ่นที่พกพาอาวุธมีดไปเที่ยวงานและก็ตอนนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยยังไม่มีใครไปแจ้งความว่าอย่างนั้นแต่ว่าตำรวจเองก็บอกว่าเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจนะลงพื้นที่ไปพูดคุยกับชาวบ้านเพื่อสร้างขวัญและก็สร้างกำลังใจให้กับชาวบ้านตลอดเวลา
ครับ
ส่วนที่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีตำรวจวุ่นเลยค่ะงานชุกเลยเพราะวันเดียวเจอสองเหตุการณ์มีผู้ชายเมาแล้วก็อาละวาดนะคะบุกไปที่โรงเรียนไปด่ากราดครูแล้วก็นักเรียนภารโรงต่างๆนะคะทีนี้ไม่พอแค่นั้นอย่างที่บอกตำรวจเนี่ยวุ่นไปหมดเลยเพราะว่าไปเจออีกคนนึงอาละวาดคุมสติไม่อยู่พอหัวทิ่มพื้นเลือดออกด้วยอ่ะดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
ปวดขี้ก็ไม่ขี้ มือเดี๋ยว โอ้โห โคตรเจ็บโคตรปวดเลยเนี่ย พี่เงียบเงียบเถอะพี่อย่าโวยวาย จะโวยวายทำไม โอ้โหยิ่งหันหลังยิ่งปวดยิ่งแน่นใหญ่เลยเนี่ย
อ่ะค่อยๆเถอะมา
เดี๋ยวพี่แขนผมจะขาด
ค่อยๆเถอะมาค่อยๆถัดตูดมาค่อยๆมา
ทำไมต้องทรมานโอ้ยเดี๋ยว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 
ค่อยๆมาพี่ ค่อยๆพี่อ่าค่อยๆค่อยๆ
อืดแบบเนี้ย
อันนี้เหตุการณ์แรกเหตุการณ์ที่มีผู้ชายเมาแล้วไปด่ากราดครูภารโรงที่โรงเรียนอนุบาลวัดหนองขุนชาติอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะคะเมื่อวานนี้เองตำรวจก็ไปตรวจสอบก็คุมตัวไปอาการค่อนข้างเมาพูดไม่รู้เรื่องเอามาด้านนอกโรงเรียนพูดคุยเบื้องต้นทราบชื่อสุริยาอายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะแล้วก็คุมตัวต่อไปที่โรงพักหนองฉางครูในโรงเรียนก็บอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่เป็นคนทำงานอะไรในโรงเรียนเลยนะแต่เข้ามาก่อเหตุแบบนี้เขาตกอกตกใจกันตำรวจคุมตัวไป เหตุการณ์แรกผ่านไปไม่นานปรากฏว่าได้รับแจ้งมาอีกนะคะว่ามีผู้ชายเมาอีกคนนึงไปเอะอะโวยวายเดินอยู่บนถนนแถวตลาดหนองฉางชาวบ้านที่สัญจรผ่านไปมาก็ผวากลัวว่าจะเข้ามาทำร้ายตำรวจก็ไปอีกค่ะไปเจออีกคนนึงชื่อสุขเกษมเป็นคนต่างพื้นที่นะคะมารับจ้างเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งอยู่ที่วัดหนองยางซึ่งอยู่ในอาการมึนเมาคุมสติไม่ได้แล้วก็ล้มหน้าทิ่มไปกับฟุตบาทเลือดออกเลยนี่ขอเบลอไว้หน่อยนะคุณผู้ชมคะนี่ค่ะดูดูเหตุการณ์ที่สองต่อเลย
ตังก็หมดอะไรก็หมด ข้าวยังจะแดกไปหาวัด นี่มันวัด หรืออะไรกันแน่เนี่ย ตังก็หาได้แต่ก็หาก็ตีนไม่ได้นะ กูต่อยไม่ได้นะจะโม กูสู้คนอยู่แล้วแหละกูไม่ผิดกูสู้
ก็คุมตัวไปสงบสติอารมณ์ทำแผลให้แล้วก็นำตัวส่งบ้านพักต่อไปนะคะเออเหตุการณ์สองเหตุการณ์นี้ เมื่อสักครู่นี้ตอนที่เขาปล่อยเสียงอยู่พี่แป๊ะ แล้วก็ทีมงานนั่งคุยกันเอ๊ะเมื่อวานวันพระไม่ใช่เหรอ
เมื่อวานวันพระเขาห้ามขาย ห้ามขายแต่เขาไม่ห้ามดื่ม
ค่ะ
เออ
ใครไปหามาดื่มได้ก็สุดแท้แต่
ค่ะ
ครับ
เออใช่ไหม
คือเรื่องห้ามขายเป็นเรื่อง
บางทีเขายืมก่อนไงเขาไปยืมก่อน
ฮะ
ยืม
ยืมไม่ได้ขายให้ยืม ไปร้านอาแปะเนี่ยหน้าปากซอยเนี่ย
เหรอ เออเหรอ
แปะแปะ
ยืมเหล้าก่อน
เอ่อยืมเหล้าก่อนเซ็นไว้ก่อน
แล้วเดี๋ยวหลังวันพระมาจ่าย
<laughs> เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาจ่าย
ได้ด้วยเหรอ
เออแปะ
ถือว่าไม่ได้ขายแล้ว
แปะเขาเอาไปขวดนึงเอาไปขวดนึงเออเนี่ย
อืม
คือเรื่องของการห้ามขายเป็นเรื่องของกฎหมายแต่เรื่องของการห้ามดื่มเป็นเรื่องของศีลห้า
ครับ ครับ
อ่าก็ก็แล้วแต่จะควบคุมตัวเองค่ะ
อืม